รถโดยสารธรรมดาขบวนที่ 453 453 ต้นทางจากสถานี สุไหงโกลก เอ้ยขออภัย ยะลาปลายทางสุไหงโกลก หรือขบวนรถท้องถิ่น Alsthom หรือน้าตอมหมายเลข 4113 ครับ โอ้โห โอ้โห คันนำครับบชส 4258 ครับบชส272ครับบชส256ฮะบชส296ครับบชส174ฮะ เดี๋ยววัดเข้าไปในสถานีแป๊บหนึ่งนะบชส416ครับบพห58ฮะ <coughs> เดี๋ยวเราวาร์ปไปชานชาลาตรงนู้นหน่อยนะ โอ้โห แป๊บหนึ่งนะฮะ วาร์ปมาตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ <coughs> สตอม4113นะครับลูกรัก 4113นะฮะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้พี่แอดมินยะลาเดินทางมาด้วยหรือเปล่านะฮะ <coughs> กับขบวนนี้แอดไม่เห็นนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ตู้ไหนนะฮะ <coughs> จริงๆไม่มีขาตั้งกล้องแอดก็ถือได้นะฮะแต่แค่อย่า เดินก็พอนะครับ <coughs> สตอม4113นะฮะลูกรักแอดมิน โอ้โห <coughs> ถึงเสียงแอดมินจะเบานิดนึงนะครับเพราะว่าเนื่องจากแอดเป็นหวัดนะฮะต้องกล่าวขออภัยโทษด้วยนะครับนะสตอม4113ครับโอ้โห ลูกรักกันโปรดนะฮะโอ้โห โอ้ย ขออภัยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูริ้วสับเปลี่ยนของขบวน 452 กันนะฮะ